เคยสงสัยกันไหมครับว่ารางวัลส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับนักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยจะกลายมาเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ไปได้ยังไง เอาละครับ วันนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูเหตุการณ์บอลลงดอร์ปี 2010 ที่บอกเลยว่ายังคงเป็นที่พูดถึงกันมาจนถึงทุกวันนี้เลย ทุกเรื่องราวมันต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ และจุดเริ่มต้นของดราม่าครั้งนี้ ก็มาจากคำพูดที่ตรงไปตรงมา และก็ทรงพลังมากๆของชายคนนี้แหละครับเวสลีย์ สไนเดอร์ แค่ประโยคเดียวนี้เองนะ ที่จุดประเด็นการถกเถียงครั้งใหญ่ให้ลุกเป็นไฟขึ้นมาทันที คำพูดของสไนเดอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การบ่นลอยๆนะครับ แต่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจซ่อนอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมเขาถึงรู้สึกแบบนั้น แล้วใครกันแน่ที่สมควรจะคว้ารางวัลอันทรงเกียรตินี้ไปครองในปีนั้น เรื่องนี้มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกันแบบ basic basic เลยนะ ว่าในกีฬาที่เล่นกันเป็นทีมอย่างฟุตบอลเนี่ย เราจะวัดความเก่งหรือความยิ่งใหญ่ของผู้เล่นคนหนึ่งจากอะไรกันแน่ ระหว่างถ้วยแชมป์ที่ทีมได้ กับความสามารถเฉพาะตัวที่มันโดดเด่นเหนือคนอื่น ซึ่งบัลลงดอร์ปี 2010 เนี่ยคือกรณีศึกษาที่ดีที่สุดสำหรับคำถามนี้เลยล่ะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจากฝันของเจ้าของประเด็นกันก่อนเลย มาดูกันว่าในปีนั้นเนี่ยเวสลีย์ สไนเดอร์เขามีผลงานที่สุดยอดขนาดไหน นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้คำพูดของสไนเดอร์มันมีน้ำหนักมาก ๆ เลย การพาอินเตอร์มิลานกวาด 3 แชมป์ใหญ่ทั้งแชมป์ลีก บอลถ้วย แล้วก็ถ้วยที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปอย่างแชมเปี้ยนส์ลีก ทั้งหมดนี้ภายในฤดูกาลเดียวหรือที่เราเรียกกันว่าทริปเปิลแชมป์ซึ่งเป็นความสำเร็จที่ในประวัติศาสตร์มีไม่กี่ทีมหรอกครับที่ทำได้ และความสุดยอดของสไนเดอร์ในปีนั้นน่ะ มันไม่ได้หยุดแค่ระดับสโมสรนะครับ ในฟุตบอลโลกเขาก็ยังเป็นเหมือนหัวใจสำคัญที่พาเนเธอร์แลนด์ทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ แถมยังยิงไปตั้ง 5 ประตู เป็นดาวซัลโวร่วมอีกต่างหาก โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นปีที่สมบูรณ์แบบของเขาจริง ๆ แต่ในขณะที่สไนเดอร์กำลังสร้างประวัติศาสตร์กับทีมของเขาอยู่นั้น อีกฟากหนึ่งของยุโรปก็มีนักเตะคนหนึ่งที่กำลังสร้างปรากฏการณ์ด้วยพรสวรรค์ส่วนตัวที่ คือมันหาคนมาเทียบได้ยากจริง ๆ ครับ คนนั้นก็คือลีโอเนล เมสซี่ 47 ครับ 47 ประตู นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือจำนวนประตูที่ลีโอเนล เมสซี่คนเดียวยิงกับบาร์เซโลนาได้ภายในฤดูกาลเดียว เป็นสถิติที่แบบเหลือเชื่อมาก แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำประตูที่มันเหนือมนุษย์ของเขาจริง ๆ พอเราเอาสถิติของทั้งสองคนมากางเทียบกันแบบนี้ โอ้โห เห็นภาพชัดเจนเลยว่ามันคือการวัดกันหมัดต่อหมัด ระหว่างจำนวนประตูที่มหาศาลของเมสซี่ กับถ้วยรางวัลระดับประวัติศาสตร์ของสไนเดอร์ นี่แหละครับคือหัวใจของความขัดแย้งทั้งหมดเลย เรื่องมันดูเหมือนจะเป็นการสู้กันของสองคนนี้ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันยังมีอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่เข้ามาทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีก นั่นก็คือชัยชนะของทีมชาติสเปนในฟุตบอลโลกปีเดียวกันนั่นเอง ซึ่งมันส่งผลให้มีผู้ท้าชิงที่น่ากลัวมากๆ เพิ่มขึ้นมาอีก 2 คนเลยทีเดียว คือสเปนกับบาร์เซโลนาในยุคนั้นเนี่ยเขาไม่ได้แค่ชนะนะครับ แต่ชนะแบบมีสไตล์ด้วยปรัชญาที่เรียกว่าติกกิตากา ลองนึกภาพการต่อบอลสั้นๆ เท้าสู่เท้าไปเรื่อยๆ จนคู่ต่อสู้แทบจะวิ่งไล่ไม่ทัน มันทั้งสวยงามแล้วก็มีประสิทธิภาพแบบสุดๆ เลย และคนที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ขับเคลื่อนสไตล์การเล่นนี้ก็คือ 3 ประสานในแดนกลางของบาร์เซโลนานั่นเองครับ ซึ่งก็คือเพื่อนร่วมทีมของเมสซี่เอง ทั้ง Iniesta และชาบี แล้วพอพวกเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาครองได้อีกนะ โอ้โห ทำให้ทั้งสองคนกลายเป็นตัวเต็งที่น่ากลัวมากๆสำหรับบัลลงดอร์ปีนั้นเลย และนี่คือภาพจำของฟุตบอลโลก 2010 เลยครับ ประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษของนัดชิง ที่ไม่ได้มาจากเมสซี่ ไม่ได้มาจากสไนเดอร์ แต่มาจากปลายสตั๊ดของอันเดรส อิเนียสตา มันเป็นโมเมนต์ที่ทำให้คนทั้งชาติสเปนต้องจดจำไปตลอดกาลจริงๆ นอกจากจะยิงประตูสำคัญแล้วเนี่ย Iniesta เขายังมีทักษะเฉพาะตัวที่น่าทึ่งมากๆ อย่าง La Croqueta ซึ่งเป็นท่าที่เขาใช้เลี้ยงบอลจากเท้าหนึ่งไปอีกเท้าหนึ่งแบบเร็วๆ เพื่อหลบคู่ต่อสู้ในที่แคบๆ มันคือทักษะที่แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนใครของเขาได้แบบชัดเจนเลย เอาละสิ พอมีตัวเต็งระดับท็อปๆมาถึง 4 คนแบบนี้คำถามก็คือ แล้วใครล่ะ ที่ได้รับเสียงโหวตมากที่สุด ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยบอกเลยว่าสร้างความประหลาดใจให้กับโลกฟุตบอลเป็นอย่างมากครับ และนี่คือผลการโหวตครับ ยังไม่น่าเชื่อเลย 3 อันดับแรกเป็นผู้เล่นจากบาร์เซโลนาทั้งหมด เมสซี่ได้ที่ 1 Iniesta ที่ 2 แล้วก็ชาบี้ที่ 3 ส่วนชื่อของเวสลีย์สไนเดอร์ คนที่พาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์กลับหายไปจากโพเดียมไปเลยครับ เอแล้วทำไมผลมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ การวิเคราะห์ก็ชี้ไปที่หลายปัจจัยเลยครับ หลักๆก็คือสถิติการยิงประตูที่มันถล่มทลายของเมสซี่ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคะแนนโหวตของฝั่งสเปนเนี่ย มันถูกแบ่งกันไประหว่าง Iniesta กับชาบี แต่อีกปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ปีนั้นเป็นปีแรกครับที่รางวัลบัลลงดอร์ถูกรวมเข้ากับรางวัล FIFA World Player of the Year ซึ่งอาจจะมีผลทำให้คะแนนโหวตจากทั่วโลก เทไปที่ความโดดเด่นส่วนบุคคล มากกว่าความสำเร็จของทีมนั่นเอง สุดท้ายแล้วเนี่ยการถกเถียงครั้งนี้มันสะท้อนให้เราเห็นถึง 2 มุมมองที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยในการนิยามคำว่าผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก มันคือการสู้กันระหว่างความสำเร็จสูงสุดในฐานะทีม กับพรสวรรค์สูงสุดในฐานะปัจเจกบุคคล แล้วสำหรับทุกคนล่ะครับ คิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญกว่ากัน ระหว่างสถิติส่วนตัวที่ดีที่สุด กับถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บัลลงดอร์ปี 2010 อาจจะจบไปนานแล้วนะครับ แต่คำถามนี้ยังคงเป็นเหมือนมรดกที่ทิ้งเอาไว้ให้แฟนบอลทั่วโลกได้ขบคิดกันต่อไปครับ